มาต่อกันที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ การงานของคนเกิดวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ คุณต้องทำงานแบบฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อให้บรรลุความสำเร็จในงานที่คุณทำอยู่ และที่สำคัญเพื่อให้เพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องยอมรับในตัวคุณ และที่สำคัญให้เขาช่วยเหลือสนับสนุนคุณในเรื่องของการทำงาน หากคุณเป็นพนักงานหรือว่ารับราชการคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณนะคะ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน ฐานการเงินของคุณดีนะคะ มีโอกาสได้รับมรดกด้วยนะคะ มรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีเงินใช้จ่ายคล่องตัวให้คุณหมั่นทำบุญ ทำทานกับคนยากจน ผลบุญนี้จะทำให้การเงินของคุณมีความมั่นมั่นคงมั่งคั่งขึ้นนะคะ มาต่อกันในเรื่องของความรัก เกิดจากความใกล้ชิด ความสงสารหรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ จึงเป็นที่มาของความผูกพันความใส่ใจ ทำให้เกิดความรักที่ยืนยาวและมั่นคง คุณเป็นคนมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากนะคะ คุณจะได้รับความรักใคร่เอ็นดู คุณมีโอกาสเจอคู่ครองที่ดีและที่สำคัญดูแลใจใส่คุณดีด้วยนะคะ มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจ เส้นเลือดตีบ ไขมันอุดตันในเส้นเลือด รวมถึงกระดูกสันหลัง หรือช่วงนี้คุณจะมีอาการปวดหลังค่อนข้างมากนะคะ ถ้าเป็นอยู่นะคะ รักษาให้หายนะคะ ให้หายขาดนะ อย่าปล่อยให้เป็นนานหรือว่าเป็นเรื้อรัง แล้วก็หันกลับมาดูแลใส่ใจออกกำลังกายนะคะ สำหรับตัวคุณเองนี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ